ขอบคุณความจนที่ช่วยคัดคนจริงใจ อ้ายคนเดียวบ่ทิ้งไป ยามที่ใจน้องพ่ายชะตา เมื่อตอนได้ดี น้องเคยมีหลายคนเกี่ยวพา แต่พอความจนเข้ามา โทรหาก็บ่รับสายนะพี่น้อง สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะ สวัสดีพี่น้องทุกช่องแรงใจจ้าพี่น้องจ๋า มาหยังจ้า โอ้ย มาเว้าพื้นคนพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ใส่แอปมาซะสวยเลย <laughs> อุ้ย พี่น้อง หัวก็ 8 โมงเช้าพี่น้องเด้อ กำลังเฮ็ดกาแฟให้อันสามีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มื้อนี้ได้หยังอัญญาฮู้บ่ อัญญาได้หยังพี่น้อง เออ โอ้ย อย่าเอามาอวดจังเลย แรดอีกแล้ว แรดอีกแล้ว แรดแล้วเนาะสู เอ้า นี่ ผู้บ่าวซื้อของขวัญมาให้พี่น้อง โอ้ย บ่อยากพากย์ เออ อยากอ้าง <laughs> อ๋อ ปีละเทื่อ ปีละเทื่อก็ได้นำเขา เออ ฟลุก ฟลุก เออ เขาว่าแบล็คฟรายเดย์นะพี่น้อง เออ เอา แหม พี่มีของขวัญให้มา เป็นผ้าเช็ดหน้าไม่มีโบผูกผม มีโลชั่นมีครีมนะจ๊ะ สองอันพี่น้อง บ่าวซื้อให้ผู้บ่าว ผัวเก่า เออ ผัวใหม่หาทันได้ เออ ผัวใหม่หาทันได้เด้อพี่น้องเด้อ เฒ่าก่อนก็เลยบ่ได้นำเขานะ เออ นี่นะคะพี่น้องนะ ก็สามีซื้อพอยซันดีออร์มาให้นะจ๊ะ เอ้ย ฟลุก <laughs> ปีละเทื่อ โอ้ย มันบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่น้อง ซื้อให้นะ เออ คริสต์มาสรวมปีใหม่พะนะพี่น้อง มันหัวดีว่าผัวข่อย <laughs> มันก็ฉลาดนะ ครอบครัวข่อยมันฉลาดทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เออ เอา อันนี้เป็นครีม โอ้ย เดี๋ยวหนูไปทำกาแฟแป๊บหนึ่งพี่น้อง ทำกาแฟให้สามี โอ้โห แต่ละเว็นแต่เช้า ตื่นเช้ามาก็ทำหน้าสวยแล้วก็ไปทำกาแฟก่อนนะแป๊บหนึ่ง เออ ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะพี่น้อง แป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย ทำหน่อยนะพี่น้อง
ส่งแบบเจ็บปากใช่ปะ
Perché se ne è andata?
Ho scorreggiato.
7,500ก็ได้
เออว่ะ
7,500
ใจเย็น
ไม่ 7,500ให้พี่ไทย 1,500 1,000ดูน้อย 1,000ดูน้อยไป เพราะว่านี่จะ
Skibidi toilet.
ได้ แต่ไม่ชอบกินเครื่องปรุง อ๋อ สามีใจดีเลยอะ สามีใจดีแต่เช้าเลยพี่น้องนะ มีส่งตังค์ให้พี่ ให้พี่สาวกับพี่ชายแบ่งกัน <laughs> ว่าให้เท่าไหร่วะเนี่ยให้ 7,500พอ <laughs> ปีใหม่ <laughs> ตอนนั้นตัว มันเอาไปหยอดหลุมเนาะพี่น้อง เออให้มันไปซื้อหวยหยอดหลุมเอา ได้อะพอยซันดีออกมาขวดหนึ่งพี่น้องเอ้ย ผัวว่าจ่ายหลายแล้ว เออ โอ้ย ปีละขวด ปีละขวดพี่น้อง ได้นำเขาน่ะ ค่อยได้หยังดอกค่อยน่ะ น่าสงสาร <laughs> เวียกบ่การงานบ่สร้างเขาซื้อให้ก็ดีแล้วแม่นบ่พี่น้อง แกะอ่างพี่น้องก่อน เขาก็ซื้อให้ทุกปีแล้วพี่น้อง ปีละขวด รวมกันพะนะ โอ้ยเนาะ ข่อยขาดทุนนี่นะพี่น้อง แล้วว่าปีใหม่กับอันคริสต์มาสรวมกันเด้อที่รักพะนะ <laughs> บักผู้จัดการไงเอ้ย คิดนะ แต่ไม่เป็นไรพี่น้องนะ แกก็ยังใจดีนะฮะ ส่งให้พี่ของขวัญให้พี่สาวพี่ชายนะฮะ เออ เท่านั้นก็เอาเถาะ เป็นบ่ล่ะเงินฟรีน่ะ เออ เนาะ เออ เราก็ใจดีอยู่นะพี่น้อง โดนๆเที่ยนึงนะ เออ ให้ทุกเดือนไม่ได้หรอกพี่น้องนะ เออ ทุกคนต่างมีภาระหน้าที่นะฮะ เมียฝรั่งนะฮะพี่น้อง เออ เราก็ให้ด้วยน้ำใจ อ้างก่อนนะพี่น้องนะ ดีออนะฮะ เออ โอ้ย แกเลือกให้นะพี่น้อง ขวดเท่าไหร่วะ อัญญาไปหาดูกันเอาเองพี่น้องนะ แต่ละห้างแต่ละช็อปมันขายเหมือนกันนะจ๊ะ แน่ งามบ่ อ้าว สวยงามมากเลยอ่ะพี่น้อง ดู <laughs> เป็นไง เซ็กซี่ไหม อ่ะ มีขาด้วยนะพี่น้องดู สวยนะพี่น้องดูนะ อ๋อ เลิศอ่ะพี่น้อง <laughs> มีครีมด้วยนะฮะ ครีม ใช้เลยดีไหม อัญญาชอบครีมนะฮะ ครีมหอมนะฮะพี่น้อง เออ อ้าย เนื้อครีม ทามือทาผิว น้ำยังไม่อาบ <laughs> อาบแล้ว เออ มันหอมมากเลย ก็ขวดนี้ 136 ยูโรนะคะพี่น้องนะฮะ ก็ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะฮะ 5,000 กว่านะฮะ ครีมนี้ก็ประมาณ 10 กว่าบาทเลยนะพี่น้อง เพราะว่าสองอย่างมัน 150 นะ จักว่าเท่าไหร่ดอกพี่น้องนะ เออ แต่ขวดเนี้ย 136 บาทนะฮะพี่น้อง เออ นี่แหละ Black Friday พะนะ เออ เอา เราไปซื้อมาให้นะฮะ ก็ดีใจนะฮะ เพราะว่าพี่อัญญาเป็นคนชอบน้ำหอม เพราะว่าเราเป็นคนตัวเหม็นน่ะ เออ แล้วก็ของดีมันใช้นานนะคะพี่น้อง ขวดหนึ่งใช้ได้เป็นปีนะคะ ถ้าเฮาซื้อโคโลนนี่หยังขวดละ10 20มันก็แพงคือเก่าพี่น้อง แล้วมันใส่บ่ฮอดปีเพราะเราต้องฉีดบ่อยไงใช่ไหม อันนี้นะอ๋อไม่อยากจะพากเลยพี่น้องนะ ฉีดนิดหน่อยหอมทั้งวันทั้งคืน แถมเราเสื้อผ้าไปซักเนี่ย มันก็ยังหอมติดเสื้อผ้าเราเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง นี่คือว่าทำไมของแบรนด์กับของไม่แบรนด์มันแตกต่างกันพี่น้องนะ มันแตกต่างกันย้อนว่าคุณภาพนะและการใช้นะฮะเราซื้อ100 กว่าบาทกับซื้อขวดละ10 20นะฮะ ขวดละ10 20เดือนนึงเราใช้3-4 ขวด หรือ5 ขวด เพราะว่าฉีดเท่าไหร่มันก็แป๊บเดียวความหอมมันระเหยไปเราก็ต้องกลับมาฉีดใหม่อีกใช่ไหมพี่น้อง อ๋อไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะไม่ได้อะไรนะแค่มาอ้าง น่ารักสามีฉันเนี่ยปีละครั้งนะพี่น้องนะไม่ใช่ว่าทุกวันนะฮะ เพราะว่าขวดนึงก็ใช้เป็นปีนะฮะพี่น้อง นี่คือความต่างนะฮะพี่น้องนะ130 ยูโรก็ดีกว่าค่อยไปซื้อโคโลนมาขวดละ10ขวดละ5นะพี่น้องเดือนนึงก็หลายบาทแล้วปีนึงก็หลายพันนะฮะมันซึ่งมันมากกว่าขวดเดียวนะฮะนี่5,000กว่านี่ก็คุ้มแล้วพี่น้อง <laughs> เลิศปีละเทีย ไม่เป็นไรนะฮะก็แฟนบอกว่ารวมคริสต์มาสปีใหม่ไม่เป็นไรแต่แกก็ส่งตังค์ให้พี่ชายกับพี่สาวด้วยนะฮะกำลังนั่งส่งอยู่ตรงนั้นแหละนะจ๊ะ ก็ดีใจนะฮะพี่น้อง พี่น้องเราก็ให้ได้เท่าที่เราพอให้ได้นะฮะพี่น้อง ทุกคนก็ต้องทำมาหากินเมียฝรั่งก็คือกันข่อยบ่ได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็ได้ส่ำนั้นก็ให้ส่ำนั้นล่ะพี่น้องเด้อเฮาบ่ได้ร่ำได้รวยหยังมากมายฝรั่งก็หาอยู่หากินคือกันนะฮะแค่เขามีน้ำใจกับ เรากับพี่กับน้องนะฮะก็พอแล้วนะฮะแค่นี้ก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องนะ เดินเล่นบ้างหยอดหลุมบ้างอ๋อหนูเพิ่งตื่นนะเนี่ยหนูตื่นมาหนูก็ล้างจาน กวาดบ้านเช็ดครัวนะฮะแล้วก็ มานั่งทำวิดีโอกับพี่น้องหน่อยแล้วก็ทำกาแฟให้แฟนนะฮะตอนนี้ก็8 โมงเช้านะฮะวันอาทิตย์ก็ เป็นแบบนี้ละชีวิตข่อยด้วยพี่น้อง คนเราความชอบมันแตกต่างกันนะฮะพี่อัญญาไม่ใช่คนติดของแบรนด์เนมแต่ว่าจะซื้ออะไรที่ชอบเท่านั้นนะฮะพี่น้องแล้วก็สามารถซื้อได้นะฮะ ซื้อที่เราต้องใช้นะพี่น้อง อันนี้พี่อัญญาชอบนะฮะขวดก็สวยนะฮะ ถูกใจทุกอันแหละนะฮะ Poison Dior หรือว่าทุกยี่ห้อนะฮะที่เป็นPoison Michael Kors นะฮะ อะไรกันพี่อัญญาชอบหลายอย่างนะฮะพี่น้อง แต่ Poison มันก็มีหลายตัวนะฮะมีหลายเวอร์ชันมีหลายสไตล์นะฮะพี่น้องมีหลายกลิ่นหลายโอ้ยเยอะแยะนะฮะนะฮะเราก็ อะไรก็ได้ที่สามีซื้อให้นะฮะเราก็ดีใจใช่ไหมล่ะพี่น้อง ดีใจพอดีแกพาลูกไปดูโทรศัพท์นะฮะไปซื้อโทรศัพท์ ลูกก็ยังไม่ถูกใจเพราะว่าไม่มีสีดำที่เขาชอบมีแต่สีม่วงสีน้ำเงินเขาบอกว่า ลูกไซส์น้อยๆนะพี่น้องเออน้องเจมส์นะเออ แล้วก็อันเสื้อน เอาซัมซุงเออซัมซุง S24 มั้งใช่ไหมใช่ไหมปะ S24 พี่น้องนะตัวไหนนะ
Ultra.
เออ S24 Ultra นะฮะพี่น้องโอ้ยซื้อตั๋วเครื่องบินได้กลับบ้านพุ่นเด้พี่น้องโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนั่น เออ1,300 ยูโรพะนะโอ้ย <laughs> ตั๋วเครื่องบินพี่น้อง เออ แต่ว่าน้องเจมส์เขาเป็นคนที่ว่าหวงของแล้วก็ซื้อให้ครั้งหนึ่งก็ไม่เคยทำหล่นแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะพี่น้องนะแล้วถ้าเราเป็นคนที่ว่า ถ้าไม่อยากได้ไม่เอาเลยนะพี่น้องนะจะเอาไปยัดเยียดให้เขาเขาก็ไม่เอาเขาจะรอได้รอได้ลูกอัญญาจะเป็นแบบนี้ทุกคนนะรอนะฮะเออ ทีนี้อันเก่าก็จะให้น้องเขา